สวัสดีครับวันนี้ผมก็พบผมตุ๊กเจคำปุ่นยุทธานะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูรถมือสองดูยังไงไม่ให้ถูกเต็นท์หลอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเราจะดูยังไงนะอันดับแรกนะครับผมจะแนะนำเลยคือเราต้องดูฝากระโปรงหน้าก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูในจุดเลยนะครับ อันดับแรกเดินมาเลยเปิดฝากระโปรง ดูอย่างแรกว่า เนี่ยรถไปชนหน้ามาหรือเปล่าโดนอะไรมาไหม นี่คือสิ่งที่จะให้ดูนะครับผม ถักเอาแล้ว ครับผมนี่เปิดมาดูที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับผมครับผมเราก็ดูรอบๆนะครับว่าอันนี้มีสติ๊กเกอร์อยู่มีหน้าเดิมนะครับผมอันนี้เราก็ดูตาม ขอบตามมุมรถนะโดยปกติแล้วเนี่ยรถทั่วไปนะครับผมสีภายนอกตัวรถอ่ะจะเป็นสีเงาส่วนภายในจะเป็นสีด้านนะครับผมถ้าเป็นสีเงาทั้งภายในและภายนอกอันนั้นต้องสันนิษฐานเลยว่ารถอาจมีการชนมาแน่นอนนะครับผมอ่าต่อไปก็ดูน็อต นี่ครับหัวน็อตเดิมหรือเปล่า ถ้ามันไม่เดิมมันจะมีรอยแตกของสีเพราะว่าเขาต้องการขันเพื่อทำการแก้ไขตัวรถถ้ารถถูกชนหนักมานะครับผม นี่ครับผมจากนั้นก็คือดูรอบๆต่อไป เราเปิดห้องเครื่องแล้วเราก็ดูภายในตัวเครื่องกันต่อนะครับผมภายในตัวเครื่องเราก็ดูตามซอกมุมต่างๆนะครับผมนี่ ตัวรถมันจะมี จุดต่างๆที่เราต้อง สังเกตภายในนะครับ นี่ นี่เราต้องดูว่ารถมีการถูกขันหรือเปล่าหัวน็อตตรงเครื่องหรือตรง ข้อต่อที่ติดกับตัวถังเนี่ยมันมีรอยขันหรือเปล่าถ้ามีหรือมีรอยพ่นสี สันนิษฐานเลยว่ารถอาจจะถูกชนมาแน่นอนนะครับผมอันนี้คือรถเดิมๆเลยนะครับผม ต่อไปที่จะดูกันนะครับผมก็คือฝากระโปรง ตัวฝากระโปรงเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีเดิมมีผ้าบุนะครับผมแล้วก็ตรงหัวน็อตตรงเนี้ย จะไม่มีรอยการขัน หัวน็อตไม่มีรอยการขันแต่ว่าในบางทีอ่ะ ลูกค้าหรือคนใช้งานบางคนเขาก็อยากจะแต่งรถเขาก็อาจจะมีการถอดเพื่อเปลี่ยนฝากระโปรงก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับเป็นเบื้องต้นในการดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม ดูรถของผมไม่ต้องกลัวเลยนะเราจะได้ข้อมูลวิธีการดูทุกอย่างทำยังไงให้ได้รถที่ดีที่สุดรถที่เดิมที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับผม เราจะแกะตรงนี้ดูนะครับผม นี่แกะดูได้เลยนะ นี่ แกะดูตามเม็ดอาร์คนะผมทั้งทุกประตูนะครับผม เม็ดอาร์คนะ รถทุกคันจะมีรอยเม็ดอาร์คตรงนี้เราสามารถแกะดูได้เลยดูถ้ามันมีรอยเหมือนรอยป้ายสีหรือว่าเม็ดอาร์คหายไปนะครับผมหรือว่าแบบมีความตื้นลึก ไม่เท่ากันเราสันนิษฐานเลยว่ารถเนี่ยอาจจะมีการทำอะไรมาหรือเปล่านะครับผมอ่า ในคลิปนี้ผมจะพาดูรถที่เราขายก่อนนะว่า รถที่เราขายทุกคัน เดิมไม่มีการเปลี่ยนดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเราอาจจะมีคลิปรถที่เราไม่ได้ขายก็คือรถที่ถูกโดนมาหรืออะไรมาเดี๋ยวพาไปดูกันทีหลังนะครับผมอันนี้คือรถที่เดิมเราขายทุกอย่างทุกเม็ดอาร์ทุกอย่างทุกรอยนะครับผม เดิมเป๊ะๆดูทุกประตูเพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยมันปลอดภัย ทุกรอบด้านนะครับผม ถ้าเป็นรถเก๋งก็คงดูสี่ประตูแต่ถ้าเป็นรถกระบะนะครับผมเราก็จะมาดูตรงนี้เพิ่มนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นรอยเม็ดอาร์นะครับผม ในนี้ถ้ามองไม่เห็นเราลูบๆดูเอาฝุ่นออกกันแล้วก็เปิดไฟฉายเลย เห็นไหมพวกไฟฉายอยู่กับตัวนะครับผมเปิดไฟฉายดูอ๋อเม็ดอาร์คนี่เดิมเดิม ซ้ำมาจากโรงงาน ครับผมดูรอบๆดูให้ครบนะครับ นี่คือเป็นวิธีเบื้องต้นในการเช็ครถ นี่ ดูข้างหลัง ครับผม รอยเม็ดอาร์คทุกส่วนอยู่ด้วยกันไม่มีการขันไม่มีการแรงสิ้นนะ นี่คือรถเดิมๆนะครับผม ต่อไป เดี๋ยวพาไปดูในรถกันต่อ ส่วนของในรถนะครับ ส่วนของในรถที่จะพาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือ ด้านใต้เบาะด้านใต้นะครับผม นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมต้องดูว่ามันเป็นสนิมหรือเปล่า ถ้าเป็นสนิมหรือมีคราบหรือมีตะไคร่ต่างๆเนี่ย สันนิษฐานได้ว่ารถเนี่ยอาจจะมีการน้ำท่วมมา พอรถท่วมมาปุ๊บมันก็จะส่งผลต่อระบบไฟฟ้าต่างๆตัวรถนะครับผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับผมแล้วก็จุดสุดท้ายที่แนะนำเป็นเบื้องต้นก็คือ belt นะครับ belt belt ถามว่า belt ดูยังไง บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมว่า belt เนี่ยสามารถดูปีรถได้นะครับผม นี่ ดูปีผลิตได้ ถ้าปีผลิตของ belt ไม่ตรงกับตัวรถ สันนิษฐานได้ว่ารถอาจเกิดอุบัติเหตุหนักมาเพราะว่าถ้าเกิดการเปลี่ยน belt เนี่ยแสดงว่า รถคันนั้นถูกชนจนถุงลมเกิดการทำงานทำให้ต้องเปลี่ยนนะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีเบื้องต้นที่ผมแนะนำให้ดูในการซื้อรถนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากได้รับความรู้หรือเทคนิคในการดูรถต่างๆเนี่ยติดตามเราได้กดติดตามและกดไลค์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ